สวัสดีค่ะ อ่าครูโรส Matching ธุรกิจนะคะ ร้าน เอ็ม แซด แอนด์ ซี ซี ที วี คอมมุกดาหาร ร้าน เอ็ม แซด แอนด์ Computer นะคะ Matching ธุรกิจนะคะ กับคุณต้นนะคะ แหมสุดยอดเลย <laughs>
สวัสดีครับ
ค่ะ สุดยอดเลย ข้อดีของผัดไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ
ผัดไทยครับก็คือเป็นผัดไทยภูเขาไฟมีแร่ธาตุจากภูเขาไฟสูงมากครับบุรีรัมย์มีภูเขาไฟหกลูกนะครับ
ค่ะค่ะ อ่า คนบ้านเดียวกันด้วย
ดังนั้น ใช่ครับ
อืม
เส้นก็จะทำจากข้าวภูเขาไฟ
อ่า
ครับแล้วก็น้ำซอสจะมีหอมกระเทียมนะครับที่ปลูกจากดินภูเขาไฟ
อืม
ครับดังนั้นจะมีแร่ธาตุสูงครับ แล้ววิธีทำก็ง่ายแค่เอาเส้นน้ำซอสเทลงแล้วก็เติมน้ำสองขวด
อ๋อ ค่ะ
ครับพอเดือดจนแห้งก็ใส่หมูที่ผัดไว้
อืม อ่า
หรือใส่กุ้งแล้วก็ใส่ไข่ใส่ผักเสร็จแล้วครับไม่เกินเจ็ดนาทีครับ
เออ เสร็จสรรพเรียบร้อยกินอร่อย
กินอร่อยครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
อ่า อ่า แพ็กเกจใหม่
ไมโครเวฟครับใส่น้ำเวฟทานได้เลย
อืม เออ ไมโครเวฟใส่น้ำเวฟเลย อันนี้ส่งเมือง ส่งเมืองนอกด้วยค่ะ ค่ะ จับคู่ธุรกิจแล้วใครสนใจอยากกินผัดไทยภูเขาไฟอร่อยๆ ติดต่อคุณโรสได้นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าห้าหนึ่งสามหนึ่งสาม ค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าห้าหนึ่งสามหนึ่งสาม นะคะ เยี่ยมค่ะ ผัดไทย ภูเขาไฟอร่อยดี <laughs> แล้วก็ทำมาจาก ภูเขาดินเหรอไอ้ยทำจาก
ใช่ครับปลูก เอ่อวัตถุดิบปลูกจากดินภูเขาไฟ
วัตถุดิบปลูกจากดินภูเขาไฟ แล้วก็น้ำซอสก็
ใช่ครับเป็นหอมกระเทียมที่ปลูกจากดินภูเขาไฟ
อ่า อ่าจากปลูกจากดินภูเขาไฟสุดยอดเลย ที่สำคัญก็คือ ดูแลสุขภาพอ่าเก็บได้นานแค่ไหนคะ
หนึ่งปีครับ
เก็บได้นานหนึ่งปีด้วย อย่าลืมนะคะ ติดต่อครูโรสได้เลย <laughs> ส่งให้เลย ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าห้าหนึ่งสามหนึ่งสาม ค่ะ สุดยอด ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณต้นมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อืม คุณแม่เอาอะไรมาขายคะ
จ้าจ้าบ่ได้เอาหยัง
คุณแม่เอาอะไรมาขาย ก็เอาขายยังเอองามงามงาม
มางานมางานมางาน เซฟน่ะหน้าไปเลยแสบ ก็ไปกินตอนเย็น
สุดยอดเลย นี่สั่งน้ำพริกไว้ ใครสนใจอยากทานน้ำพริกสั่งกับครูโรสได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง สาม ค่ะ นอกจากขายผัดไทยแล้วยังขายน้ำพริกของโปรดด้วย <laughs> อันนี้เหมาเลยนะคะเนี่ย สุดยอดอร่อยอร่อย
เป็นรสชาติกลางหน่อยอะครับ
ชิมแล้วอร่อยมากเลย
น้ำพริกอะไรครับ เป็นน้ำพริกเอยเป็นแจ่วบองครับ
แจ่วบองนะคะ
แจ่วสุกเหรอครับ แจ่วสุกครับ
แล้ว อันไหนแจ่วอะไรบ้างคะ มีแจ่วอะไรบ้าง
อ่า ตอนนี้มีเป็นแจ่วบองอย่างเดียวครับ
อ่าของพี่
ตอนนี้เป็นแจ่วบองสุกอย่างเดียวครับ
อ่า ของพี่สั่งแจ่วบองสุกแล้วก็อีกอันหนึ่งน้ำพริกอะไรนะคะ
เป็นน้ำพริกจิ้งหรีดครับ
โอเค เดี๋ยวมาเอานะคะจ้า
ครับผม
เดี๋ยวค่อยมา เอ็ม โอ ยู กันนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ชอบมากเลย อืม อันนี้คืออะไรคะ เป็นยาอะไรคะ
อ่าอันนี้เป็นถั่งเช่าค่ะ
อ๋อ ถังเช่าอืม
ค่ะเป็นถั่งเช่า
ค่ะ พี่ขอน้ำบัตรหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ถั่งเช่าสีทองเราเลี้ยงเองนะคะ
ราคาสุดยอดเลยกระปุกเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะรับตัวแทนจำหน่ายอันนี้
อืมโอเค
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ มีแต่ของอร่อยอร่อย เพลงก็เพราะดูสิคะ I I love the song, it's very nice. I like
มาพี่มาทำ เอ็ม โอยู
powder chili.
กันหนูใส่ถุงไว้ให้พี่แล้ว
อ่า โอเค
เอามามามาเร็วจะได้ส่งเจ้าหน้าที่เรา หอมเนี่ยเนาะ ชิมได้ค่ะ
อร่อยอร่อยสุดยอดเลย น้ำพริกค่ะ อร่อยชิมแล้วอร่อยมากนะคะ
แม่ชิมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ ชื่อคุณอะไรนะ
ชื่อชื่อตุ๊กค่ะ จะขายของตกแต่งบ้านเป็นโคมไฟผ้าไหมปัญจนครนะคะ
อ่า
แล้วก็จะมีน้ำพริกข่ามีน้ำแจ่วฮ้อนค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะ
ค่ะ อันนี้น้ำอันนี้น้ำแจ่วฮ้อนนี่สามารถทำเป็นผัดแกงทอดได้หมดเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
ชิมได้ค่ะ
ชิมได้อร่อยชิมแล้ว ชิมแล้วอร่อยมากค่ะ <laughs>
จองไว้แล้วด้วยค่ะสามกระปุก
จองไว้แล้วค่ะ <laughs> เราจะมีออเดอร์ต่อๆไปค่ะ ชอบกินน้ำพริก
เดี๋ยวพี่เอาไปเลย
อ่าแป๊บหนึ่ง
ชิมมันโบเพชร
พี่เอาแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวพี่มาเอานะ
เผ็ดมันจะเผ็ด มันจะเผ็ดแบบไหน
จ้ะ เดี๋ยวพี่มาเอาแป๊บหนึ่ง
พี่เดี๋ยวมามาเซ็นอันนี้ให้เขาด้วย
อ่าได้ได้ค่ะ เดี๋ยว เอ็ม โอ ยู กัน
ค่ะ
สุดยอด
ถ้าเผ็ดก็พี่ ไม่ไม่ได้
ครับมีไหมครับ
พี่นันจ๋าเดี๋ยวไปตรงเคาน์เตอร์พี่นันแล้วพี่นันคุยให้หน่อยเพราะว่า
ท่าน ผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่เจรจาแมทชิ่งเรียบร้อยแล้ว
น้องจะเอาลง YouTube ค่ะ
อันนี้นะครับเนาะ
ตรงอ่า
อ้าวใช่ละทีมงานภายในจังหวัดไปไหนเนาะ มานี่หน่อย น้องเมียลูกอ่ะ
มีแต่อร่อยอร่อย
พรุ่งนี้ต้องได้ทานแล้ว
มาจากสุรินทร์ค่ะมาจากสุรินทร์อร่อยมากค่ะ
ยกมือเลยนะครับที่ท่านจับคู่ได้แล้วยังไม่ส่งเอกสาร
ค่ะ เดี๋ยวจะลง YouTube นะคะ
สวัสดีค่ะ
นะครับยกมือได้เลย
ค่ะ
อยู่ชาวสุรินทร์นะคะ
นะครับ
ค่ะคนบ้านเดียวกันนะคะ
จ้า
อ้าวตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
บ้านคุณยายอยู่สำโรงทาบ
หกโมงนะครับเชิญทุกท่านนะครับรับประทานอาหาร ร่วมกันนะครับที่ ห้องอาหารแอดโขงนะครับที่เราทานข้าวเที่ยง
ค่ะคุณนันคะ
นะครับ ลงไปได้เลยนะครับอย่าให้เกินหกโมงครึ่งนะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอา
ตัวนั้นหกโมงครึ่งก็เปลี่ยนเวลาครับเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม
อ่ะค่ะอันนี้เป็นเป็นวิดีโอค่ะถือถือให้หน่อยค่ะอ่าถือส่งมาให้พวกเรา
เอาหกโมงครึ่งนะครับ อ่า หกโมงครึ่งนะครับเชิญทุกท่านลงไปที่ร้านอาหารแอดโขงนะครับชั้นล่าง นะครับ เพราะว่าเห็นบางท่านกำลัง เจรจาติดลมอยู่นะครับกลัวเสียบรรยากาศ ก็เลยหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งเด้อครับเด้อ เชิญทานข้าวร่วมกันครับ โบราณเพิ่นบอกไว้ว่า ให้แท้เฮากินข้าวห่วมผ้านะครับกินปลาห่วมถ้วย กินกล้วยห่วมหวีเพิ่นว่า กินปีห่วมกาบอาบน้ำห่วมกัน
เดี๋ยวถ่ายให้หน่อยนะคะพอดีว่า เอ็ม โอยู
นะครับเกิดชาติหน้ามันจะได้ทำมาค้าขึ้นด้วยกันนะครับ
กับคุณนันค่ะ
เพลิงนะคะ
เพราะว่าชาตินี้นะครับ
ไฟค่ะ
เขาได้มาร่วมเจรจากันแล้วชาติหน้าก็จะได้เป็นคู่ค้ากันอีกครับ
นะคะ แล้วเรารับบรรจุน้ำยาดับเพลิงนะคะ เราปรึกษาเลย
ขอเชิญนะครับประกาศนะครับขอเชิญท่าน
มุกดาหารค่ะตัวแทนมุกดาหารค่ะ
ทุกท่านนะครับผู้ประกอบการ
ใครสนใจเครื่องดับเพลิงนะคะ
ร้าน อ่า
เชิญร่วมรับประทานอาหาร
ถ้ามีการใช้ไปแล้วสามารถ
หกโมงครึ่งนะครับเจอกัน
ใหม่ได้นะคะ แล้วก็ได้ปรึกษาหรือเอาเอ่อ
สำหรับสินค้านะครับท่านไม่ต้องเก็บนะครับ วางไว้ที่เดิม
ค่ะ
นะครับสำหรับสิ่งของมีค่านะครับเก็บไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวยแหวนเงินทอง
ขอบคุณพี่นันมากค่ะ
นะครับกระเป๋าเงินนะครับให้เก็บไว้นำ
นอกจากขายดับเพลิงแล้วมีอะไรบ้างอีกนะคะ
ยกเว้นสินค้านะครับวางไว้ที่เดิม
โอ้อุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะ เราขายอุปกรณ์ พี พี อี ทั้งหมดเลยนะคะจะเราจะมีแคตตาล็อกให้ เดี๋ยวเราจะมีแคตตาล็อกออนไลน์ให้นะคะ
หกโมงครึ่งนะครับ
เดี๋ยวไปดูแคตตาล็อกออนไลน์สามารถเปิดได้ทุก
ลงไปร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับแล้วก็พักผ่อนตาม
ได้ดูทุกตัวเลยค่ะนะคะ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ
อัธยาศัย สำหรับพรุ่งนี้ก็
อ่ามีทุกอย่าง
แปดนาฬิกานะครับ สองโมงเช้านะครับแปดนาฬิกาค่ะขอเชิญทุกท่านนะครับ
อุปกรณ์นิรภัยทุกอย่างเลยนะคะ
มาพอกันจะนี่คือเก่าเริ่มเจรจาจับคู่ธุรกิจ
โอ้สุดยอดค่ะ
กันต่อ
ติดต่อได้ค่ะ
อ่าสำหรับมาข้อสี่เส้น เอ็ม โอ ยูตอนไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ
ขอบคุณน้องมากค่ะ น่ารักมากเลย
เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสครับ
น้องเบสมาจาก
นะครับอย่าลืมนะครับหกโมง
จังหวัดโคราชเหรอคะ
มาจากกรุงเทพครับ
ครึ่งหรือว่าสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อ๋อหน่วยงานเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ของหน่วยงานอะไรนะคะที่เป็นของ
นะครับบ้านผมเปิดหกโมงแรกคืน
ของเอกชนครับ
ของเอกชน
มาร่วมกับทางของมุกดาหารครับ
เชิญรวมรับประทานอาหารน้ำกันครับ
ค่ะเป็นในเรื่องของการ organize เหรอคะ
ที่ห้องอาหารแอดโขง
เป็นในเรื่องของอ่ามี product ฮะเป็นเกี่ยวกับยาสมุนไพร
ที่เดิมที่เรารับประทานอาหาร เที่ยงนะครับเมื่อเที่ยงที่ผ่านมา
แล้วไหนของหนูของเราอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนู้นครับ
ไหนขอดูเชียมไปเชียมชม
มีอีกไหมครับท่านผู้ประกอบการท่านใดที่ เจรจา matching กันเสร็จแล้วนะครับยังไม่ได้ส่งเอกสารนะครับยกมือได้เลยนะครับ ยังไม่ได้ส่งเอกสาร ที่จับคู่ได้ใหม่ๆมาๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับตอนนี้ผมออกทางทีวีสีช่องเมกนะครับถ่ายทอดสด
อ๋อเห
ครับ
มันมีแต่ซ่องหาซ่องเจ็ด
รอ เออแก้ตัวร้อนอืม
ผมมีซ่องเมกครับอยู่บนราชธานี
โอ้ ขวดละเท่าไหร่คะ
ขวดหนึ่งใช่ไหมฮะขายปลีกอยู่ที่หน้าร้านอยู่ที่
ค่ะ
อะไรคุณพอลล่า
สี่สิบห้าบาทครับ
อ่า
ใช่
เห็นหน้าผมยิ้มนะหมายความว่าอย่างไร
เป็นยาสมุนไพร
อ่า
เรามีมานานถึงเจ็ดสิบปี
จ๊ะ
โอ้น่าสนใจเดี๋ยวพี่คุยรายละเอียดเนาะ
ใช่ครับเป็นยาในตำนาน
โอ้ยกินข้าว
ได้ครับ
เอ่อเผื่อจะได้
แล้วก็
เอ็ม โอยู
สิไปนอนนะวะ
อีกตัวหนึ่ง
ได้ครับ
ได้ได้ทำให้ได้ทำให้
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะคุณกิรติเดินไปเดินมาเป็นยังไงได้อะไรบ้าง
อะไร
เอ็ม โอ ยูกับอะไร
โอ้ได้เยอะแยะเลยวันเนี้ยได้กินมะม่วงดองแช่อิ่ม
เหรอ แล้วตกลงเซ็นสัญญากับที่ไหนบ้าง
มะม่วงอย่างเดียวครับ
เหรอของพี่นี่ผัดไทยภูเขาไฟแล้วก็อุปกรณ์นิรภัยแล้วก็อ่าน้ำพริกเพราะพี่ชอบกินน้ำพริก <laughs> ได้เยอะเลยขอบคุณค่ะ
เออ ได้เยอะแยะเลย